สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ การซื้อกิ่งตอนของผักหวานป่าเพื่อจะเอาไปปลูกนะครับ เพื่อนๆต้องทราบดีว่าผักหวานป่ามีตัวผู้และตัวเมียนะครับ วิธีการซื้อกิ่งตอนนะเพื่อนๆเราต้องซื้อกิ่งตอนที่มีที่มาที่ไปนะครับ เรื่องของ เพศผู้และเพศเมียนะครับ เมื่อท่านซื้อไปปลูกแล้ว จะออกมาเมล็ดตามต้นพันธุ์เลยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมผักหวานป่าเพศเมีย และก็ตอนเอาแล้วเอาไปปลูก จะได้ลูกตามต้นแม่จริงๆ ไปชมกันเลยครับ จะพาท่านเพื่อนๆท่านผู้ชมไป ชมผักหวานป่าเพศเมียนะครับ นี่ไงครับเพื่อนๆที่ผม ตอนผักหวานป่าเพศเมียมาแล้ว ออกลูกแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลาจะซื้อกิ่งตอนนะครับ เพื่อนๆต้องดูที่มาที่ไปด้วยว่า ผักหวานป่าเพศเมียหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้นยังไม่โตเท่าไหร่ครับ ก็สูงประมาณแค่เอวนะครับเพื่อนๆ เราก็จะได้เป็นแม่พันธุ์ และได้นำเม็ดไปขยายพันธุ์ได้จริงนะครับ เรื่องของการปลูกผักหวานป่า เพศเมีย เพื่อนๆนี่ก็เป็นต้นที่ใช้ กิ่งตอนนะครับเพื่อนๆ จากผักหวานป่าเพศเมียนะครับ เริ่มที่จะออก ผลให้เราแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ